โภคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ คณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
อะเย ความเจริญจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน ซึ่งวันนี้มีท่านทวีเสริมภักดีกุล ท่านวราภรณ์เสริมภักดีกุล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก ท่านดร.เปรมฤดี ชมพูนท ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านรองผู้ว่าราชการ ท่านข้าราชการ ท่านทหารตำรวจ ซึ่งวันนี้มีท่านพลโทกิติพงษ์ แจ่มสุวรรณ ท่านแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยพ่อใหญ่ท่านพลเอกดร.สิริ ทิวพันธ์ พร้อมทั้งญาติโยมผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็วันนี้วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 จึงจังหวัดพิษณุโลก โดยเทศบาลนครพิษณุโลก ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเสริมสิริมงคล ในโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตในปีพุทธศักราช 2568 คน เพื่อความสุขให้กับชีวิตของเรา อย่างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งหลายท่านก็ได้ไปร่วม ได้ไปเจริญพุทธมนต์ ได้ไปอธิษฐานจิต และได้สร้างความดีทำบุญร่วมกัน ท่านทั้งหลายได้เรียกว่าชำระจิตใจ ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง ปราศจากโทษต่างๆ ที่มันสิทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสไว้ตอนหนึ่งว่า มนุชสสะตถาสติมโต ติเวทนาสนิกังชีรติ อายุงปารยะโภชนะที่ได้มา เวทนาของผู้นั้นย่อมเบาบาง แก่ช้าอายุยืน ครองเมืองพิษณุโลกมีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นต้น และได้บุญบารมีคุณงามความดีทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสะสมตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ก็ดี จงเป็นตบะพลวะปัจจัย เป็นเครื่องหนุนนำให้ท่านทั้งหลาย จงประสบในความสุขความเจริญ เจริญในหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะประกอบกิจการอันใดทำหน้าที่อะไร ก็ขอให้มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง มีความสุขทั้งกายและใจ จำนงหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร ปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโล โค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
ท่านแม่ทัพภาค 3 พลโทกิติพงษ์ แจ่มสุวรรณ ท่านของจังหวัด วันสำคัญวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ 2568 ซึ่งปี 2567 ซึ่งผ่านพ้นมาไม่กี่ชั่วโมง ก่อนอื่นต้องขอนำบุญมาฝากทุกๆ ท่าน เมื่อคืนนี้ผมได้พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระศรีรัตนมหา <coughs> วรวิหารนะครับ ปี 2568 ซึ่งเป็นปีที่เราเริ่มต้นที่ดี ก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตเข้ามาสู่ท่านและครอบครัวตลอดปี 2568 และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
สวยค่ะ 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 ทำบุญเพื่อการศึกษาได้นะครับ